ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยาฐานะชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง นางสาวณัฐนันท์เหลี่ยมดี ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านรุน อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวณัฐนันท์เหลี่ยมดี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุ สามสิบหก ปี ภูมิลำเนา ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิศวกรรมโลหการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนบ้านรุน อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านรุน งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาประวัติศาสตร์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หัวหน้าบริหารงานงบประมาณ ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายบริหารงานบุคคล งานธุรการและงานสารบรรณโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานในด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินในการขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย ผู้ขอรับการประเมินปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอยู่เสมอ สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมินมีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม โดยสอดแทรกแนวคิดคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แก่ผู้เรียนอยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และมีจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ผู้ขอรับการประเมิน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีระเบียบวินัยในการทำงาน และมีความซื่อสัตย์ สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ มีความภูมิใจในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุน และร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ ทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีของวิชาชีพ เสริมสร้างการปลูกจิตสำนึกที่ดีต่อนักเรียน และชุมชน ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน มีความเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หรือหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ สม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าสร้างสรรค์นวัตกรรม การพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินมีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ และมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนา นำไปใช้ ประเมินผล และปรับปรุงหลักสูตรให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยมีองค์ประกอบแผนที่ครบถ้วน สอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน ชุมชน โดยสามารถเลือกออกแบบ จัดหาสื่อ นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการที่เอื้อต่อผู้เรียน ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ผู้ขอรับการประเมินมีการศึกษาหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้ ทักษะที่เพิ่มขึ้น โดยการเข้าร่วมอบรม ประชุมสัมมนาทางวิชาการ ให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงาน ผู้ขอรับการประเมินได้ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เมื่อเปรียบเทียบผลการเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดียิ่ง ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำและพร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณ